งานนี้อัดแน่นจัดเต็มความรู้สําหรับน้องๆองเยาวชนที่มีความฝันเพื่อสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารหรือสอบเข้ามาหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงระดับประเทศค่ะในคณะที่ยอดนิยมเช่นแพทย์วิศวะเศรษฐศาสตร์พาณิชนาวี เปิดโอกาสให้กับเยาวชนที่มีเป้าหมายสำหรับการสมัครเข้าเรียนห้องโครงการพิเศษระดับมัธยม Gifted c a า e t เด SME โรงเรียนพิชยาศึกษาจังหวัดนนทบุรีค่ะโดยทีมงานอาจารย์ผู้สอนระดับเกียรตินิยมทั้งในประเทศและต่างประเทศการันตีห้องเรียนโครงการพิเศษระดับมัธยมที่มีตัวแทนเยาวชนสอบติดสถาบันแนวหน้าของประเทศไทยค่ะ สำหรับหลักสูตรในโรงเรียนพิชยาศึกษานะครับเราก็จะมีแบ่งเป็นห้องเราเรียกว่าห้องโครงการพิเศษนะครับซึ่งห้องโครงการพิเศษเนี่ยก็จะเป็นการเรียนในสายวิทย์คณิตนะครับเป็นการเรียนในสายวิทย์คณิตเลยแล้วก็น้องๆนะครับที่มีความใฝ่ฝันนะครับอยากจะเป็นทหารเราก็ติวเน้นเข้าไปทหารโดยเฉพาะเลยน้องๆที่อยากจะเป็นสายแพทย์สายวิศวะก็เช่นเดียวกันสําหรับน้องๆของเรานะครับก็จะมีทั้งเป็นหลักสูตรไปกรับกับหลักสูตรประจำ หลักสุดไปกลับเนี่ยก็จะเป็นน้องๆมาเรียนตามปกติทั่วไปเลยคือมาตอนเช้าแล้วก็ผู้ปกครองม,มารับกลับตอนเย็นแต่ถ้าหลักสูตรประจาเนี่ยคือเราจะมีทําร m มไวร่วมกับโรงเรียนติวเตอร์ซึ่งคัดเด็กเข้าโรงเรียนเตรียมอาหารโดยเฉพาะนะครับซึ่งเราก็จะกินนอนกันที่นั่นเลยเช้าๆก็ตื่นตามตารางเวลาไปออกกนานกลังกายเสร็จแล้วก็นั่งรถนะครับมาที่โรงเรียนแห่งนี้แล้วก็นั่งเรียนในสี่ถึงตอนเย็นมีรถรับกลับเสร็จแล้วก็ ไปทําการออกกำลังกายต่อนะครับฝึกตามระเบ,บียบวินัยฐานเลยปั้นเด็กๆเข้าสู่ําเป็นทหาร สำหรับคุณครูอาจารย์นะครับที่นี่ผมก็อยากจะนําเสนอมากๆกเลยเพราะว่าคุณครูอาจารย์ของเราเนี่ยทำ MOU ไว้กับโรงเรียนทิวเตอร์ซึ่งได้รวบรวมคุณครูที่มีความรู้ความสามารถประสบการณ์สอนเยอะมากนะครับมีทั้งคุณครูที่จบภายในประเทศจากหมหาวิทยาลัยชื่อดังจบระดับเกียรตินิยมั้งนั้นเลยรวมทั้งคุณครูที่จบปริญญาเอกจากประเทศอังกฤษและก็ประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งจะเป็นคุณครูที่เข้าใจเด็กๆนะครับในการเรียนการสอนของเราเนี่ยก็จะสอนกันอย่างใกล้ชิดเพราะเด็กๆของเราเนี่ยมีจํานวนที่ไม่เยอะเท่าไหร่ สำหรับ e-learning นะครับน้องๆเคยกินอาหารบุฟเฟ่ต์กันเนาะ e-learning นี่เปรียบสเสมือนการเรียนแบบบุฟเฟ่ต์เลยนะครับเพราะว่าเราจะมีการถ่ายคลิปวิดีโอที่คุณครูสอนไว้นะครับแล้วก็อัดเป็นคลิปเลยเข้าไปอยู่ในระบบน้องๆที่มาเรียนกับเราเนี่ยถ้าอยู่ที่บ้านเกิดปิดเทอมนะช่วงนี้ปิดเทอมนะครับก็อยากจะเข้าเรียนระบบ e-learning แค่เพียงคลิกเข้าไปเรามียูทูบน็ตพลาส่วนให้ กดเข้าไปอยากจะเรียนคณิตศาสตร์ม .3 เทอมหนึ่งกดเข้าไปดูเลยอาจารย์ก็สอนนะครับพอไม่เข้าใจตรงไหนกดหยุดได้กดถอยหลังได้ก็จะมีข้อมูอในสิ่งให้เรียกได้ว่าเรียนแบบบุฟเฟ่กินอาหารบุฟเฟ่แล้วมาเรียนแบบบุฟเฟ่ด้วยกันนะครับก็ทางโรงเรียนของเรานะครับกเ็เล็งเห็นถึงการต่อย,ยอดของน้องๆที่มาเรียนกับเราแล้วก็จะได้มีความรู้ความสามารถเราทํา MOU ไว้กับทางหมหาวิทยาลัยที่ประเทศจีนนะครับทั้งทาง,ทาง,ทางด้านสายแพทย์และสายวิศวะถ้าน้องๆคนไหนเรียนเก่งนะครับ ทางมาลัยที่ประเทศจีนเนี่ยก็จะเดินทางมาสัมภาษณ์น้องเลยแล้วก็ถ้าสัมภาษณ์ผ่านก็ได้ประเด็นที่ประเทศจีนเลยนะครับจบแพทย์ที่จีนจบวิศวะที่จีนครับสำหรับเรื่องโทรศัพท์มือถือนะครับเป็นที่เราทราบกันว่าบางครั้งบางคราวในผู้ปกครองก็แอบกังวลเวลาน้องๆมีโทรศัพท์มือถือเนี่ยเรียนในห้องเรียนอาจจะแอบดูแอบดูอะไรกันหรือเปล่าตอนเรียนไม่ต้องเป็นห่วงครับทางเราเนี่ยจะมีการเก็บโทรศัพท์มือถือก่อนเข้าเรียน นะครับแล้วก็น้องๆก็จะได้มีสมาธิตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ในช่วงเวลาหนงวันดะเราก็ใช้น้องๆเบิกโทรศัพท์มาถึงไปได้แล้วก็การกินอาหารที่นี่จะเป็นระบบจ่ายตันเป็ยการสแกนอาจจะเป็นช่วงเวลาเล็กน้อยของน้องๆนะครับที่จะรีบกินข้าวก็ผมก็เข้าใจครับน้องๆก็ยังอยากจะเล่นโทรศัพท์อยู่บ้างก็จะเป็นช่วงเวลานั้นพอก่อนเรียนช่วงบ่ายก็จะเก็บโทรศัพท์หนึ่งรอบนะครับแต่เราจะไม่ให้น้องๆขาดจากเทคโนโลยีนะครับเพราะว่าในโรงเรียนเนี่ยในห้องเรียนก็จะมีจอทีวีขนาดใหญ่ นะครับช่วงพักเบรกเนี่ยน้งองก็สามารถประชาธิปไตยกันได้ว่าอยากดู Youtube ช่องอะไรอยากศึกษาอะไรเพิ่มเติมเช่นเดียวกันครับ การศึกษาดูงานเราก็เน้นเข้าสายแพทย์สายวิศวะและมีเป็นนักบินด้วยนะครับเราก็เคยพาไปดูงานที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับแล้วก็พาไปดูงานที่โรงเรียนการบินมีรางวัลให้ด้วยนะครับสำหรับน้องๆที่ตอบคําถามได้ได้ขึ้นบินจริงกับครูการบินที่โรงเรียนการบินด้วยครับเราจะมีการเชิญวิทยากรจากภายนอกนะครับจากโรงพยาบาลหรือแพทย์ฉุกเฉินนะครับมาสอนน้องๆทํา CPR แล้วก็ใช้เครื่อง AED สําหรับน้องๆที่ อาจจะเป็นชั้นม1ได้รับการอบรมเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ไปถึงขั้นให้เน้นทำ CPR เป็นเพราะน้องเขาตัวยังเล็กเนาะแต่ให้น้องเขารู้ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์น้องเขาต้องโทร1669หรือตามผมซึ่งเป็นคุณครูที่ได้รับการอบรมแล้วเนี่ยให้ไปช่วยทำ CPR เด็กๆครับสำหรับเด็กม .6 ผมก็จะสอนให้เขาทําเป็นด้วยเพราะว่าเขามีกําลังที่มากพอแล้วสำหรับเสริมสกยภาพนะครับมีอันนึงก่อนเลยคือเราจะเสริมสกยภาพด้านดนตรีเพราะว่าเราไม่อยากให้น้องๆเนี่ยเครียดเกินไปจาก เรียนนะครับสำหรับคุณครูของเราเนี่ยก็เป็นสิทธิ์เก่าของเราที่นี่เองท่านจบจากจุลังกรณรมหาวิทยาลายัยท่านเป็นระดับคอนดักเตอร์เลยนะครับก็จะมาสอนดนตรีน้องๆโดยสามารถฟอร์มเป็นวงได้เป็นวงเลยนะครับคือเต็มวงเลยทั้งนักร้องนำทั้งเบสทั้งกีตาร์กลองหรือว่าอ,อิเล็กโทนนะครับเช่นในการกับอีกหนึ่งวิชาเราชอบโดยของเองครับผมก็เติบโตมาจนถึงตอนนี้บางทีผู้ใหญ่แบบเราเนี่ยเคยชอบมีคำพูดว่าทําไมวิชานี้เราไม่ได้เรียนสมัยเป็นนักเรียนเนาะ ผมก็เอาเกรดเล็กเกรดน้อยเหล่านั้นเนี่ยมาสอนอย่างเช่ตอนนี้บางทีผมก็บอกว่าน้องๆอยากเป็นอะไรน้องๆบอกว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์ผมก็จะมาสอนว่าการจะทายูทูบเบอร์ให้ได้เงินจะต้องทําอย่างไรจะต้องมีกี่คลิปกี่รีวิวจะต้องทําไมจะต้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร e อะไรแบบนี้สอนให้น้องๆเขาได้รู้จักว่างานบางงานมันไม่ใช่เห็นอินฟลูเอนเซอร์ทำกันมาเหมือนจะได้กันง่ายจริงๆรมันไม่ใช่ง่ายเรื่องการคิดภาษี ของอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้ผมก็สอนด้วยเช่นเดียวกันหรือถ้าท่านผู้ปกคร,รองอยากให้สอนหัวข้ออะไรบอกผมได้ครับผมจะไปเอาข้อมูลเหล่านั้นมาสอนน้องๆในคาบเป็นคาบเรียกว่าเสริมศักยภาพครับเราจะมีกล้องวงจรปิดทั้งภายในห้องเรียนนะครับหน้าห้องเรียนแล้วก็ทุกๆอาณาบริเวณของโรงเรียนเลยเกิดมีเหตุการณ์อะไรขึ้นก็เราสามารถดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังได้เช่นเดียวกันนะครับช่วงนี้ประเทศไทยอากาศก็จะไม่ค่อยดีอยู่ตลอดเวลาในห้องเรียนของเรานอกจากมีเครื่องปรับอากาศแล้วเราก็ยังคงมีเครื่องฟอกอากาศด้วย ฟอกพห้ได้ตลอดนะครับหรือช่วงไหนก็ตามนะครับที่มีไวรัสระบาดไวรัสโควิดหรือว่าจะเป็นเครือขใหญ่เราก็จะมีการเช็ดล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาเครื่องเดียวกันนี่แหละมาโอโซนให้น้องๆเลยครับผมคิดว่าถ้าเรามีแกลบระหว่างครูกับนักเรียนจะมีโอกาสที่เด็กจะไม่เข้าหาเราเยอะเพราะว่าเนื่องจากด้วยช่วงอายุคนถ้าเราเข้าหาแบบพี่แบบน้องจะทําให้เรารู้ว่าเด็กๆคนนี้ เขารู้สึกยังไงอยากเรียนอะไรแล้วก็ส่วนใหญ่น้องที่เข้ามาก็จะมาหาเราเองส่วนใหญ่ผมจะดูแลในส่วนของห้องผุ่มย่อยครับผมก็ห้องผุ่มย่อยเนี่ยเอาไว้ใช้สําหรับนักเรียนที่เรียนในห้องตามไม่ทันเตือนครับแล้วก็ในส่วนของห้องพักคู่อ่าห้องพักคู่เนี่ยก็จะมีเด็กๆสามารถเข้ามา นั่งกันได้อ่าก็คือเราก็จะอยู่ในห้องเนาะถ้าเราอยู่น้องมาถามเราก็สอนอ่าสําหรับเด็กที่ตั้งใจจะอ่านหนังสือครับผมข้อดีของการมีห้องนี้คือความเร็วในการสอนจะแตกต่างจากห้องหลักเพราะว่าห้องหลักเนี่ยเขาจะตามคนส่วนมากใช่ไหมครับกลุ่มย่อยเนี่ยคือคัดมาแล้วว่ากลุ่มเนี้ยเรียนช้าเราก็จะสอนสปีดที่ช้าพอๆกันกับนักเรียนทุกคนครับผมส่วนใหญ่จะมีเด็กที่เข้าไปนั่งทําข้อสอบ กันเยอะครับผมแล้วก็ถ้าข้อไหนน้องไม่เข้าใจสงสัยเขาก็จะไปเดินไปหาครูที่สอนวิชานั้นๆครับผมแล้วก็สอนเราก็จะสอนตองไห้ก็สําหรับชิปโครงการก็จะเป็นโครงการเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเนาะใช่ไหมครับครับก็คือตามที่บอกเลยครับถ้าน้องๆขนหนเรียนอ่อนหรือเรียนไม่ทันเพื่อนเนี่ยเราจะไม่ทิ้งเขาไว้จะดูแลอย่างใกล้ชิดครับครับก็ฝากถึงผู้ปกครองกับน้องๆนะครับก็ที่โรงเรียนพิทยชญาศึกษาห้องโครงการพิเศษ เราพิเศษในส่วนของครูคคอาจารย์เราพิเศษในส่วนของการดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะฉะนั้นจะมีการสื่อสารระหว่างทีมงานครูอาจารย์ กับผู้ปกครองทุกท่านอยู่แล้วเพราะว่าเรามีสัดส่วนของคุณครูต่อนักเรียนเนี่ยที่เป็นสัดส่วนที่ดีมากๆนะครับก็สําหรับใครที่มีความใฝ่ฝันนะครับอยากจะเข้าเป็นนักเรียนทหารตารวจนะครับแล้วก็สายแพทย์สายวิศวะก็อยากให้มองดูห้องของเรานะครับอย่าลืมที่จะมาติดตามฟอลโล่ได้ตาม Facebook เ,เดี๋ยวคงจะมีรายละเอีเดยดอยู่ทางขึ้นหน้าจอด้านหน้านะครับหรือสามารถโทรศัพท์มาสอบถามข้อมูลต่างๆได้ครับขอเรียนเชิญมาเรียนด้วยการเรียน,ยน,ยนแบบนี้พี่เคนนะครับเรียกพี่กับน้องเลยนะครับวิธี ผมก็มีอายุแล้วผมก็ดีใจนะครับน้องๆมาเรียกผมว่าพี่ผมก็เรียกน้องๆด้วยนะครับก็เรียนแบบกันเองแต่เนื้อหาวิชานั่นครบถ้วนครับ